สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้ครับผมก็มาเล่นอยู่ในหมวดมัมมี่เหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วปืนที่ผมจะเอามาใช้นะครับ ก็จะเป็นธนู 8.5 ดาวตัวนี้นี่เองนะครับผมไป คลิปที่แล้วเล่นเป็นหน้าไม้นะครับ คลิปนี้เป็นธนูบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ไอ้เจ้าธนูตัวเนี้ยมันยิงแรงได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ โอเค ไอ้ด้านหลังมันเอาอีกแล้ว เรียบร้อยครับโดนหลอยแน่บนตึกผมว่านะ เอ้ารอดเฉย รอดกันเฉยเลยครับ ผมว่าเกมเนี้ยเราอยู่บนตึกอะ่ะ มันน่าจะเป็นหนทางเดียวนะครับ ที่ทำให้เรารอดได้ แต่ว่าต้องระวังหลังด้วยนะครับ ข้างหลังเนี่ยน่ากลัวนะครับ เพราะว่า มันจะมีพวกดันมัมมี่ขึ้นมานะครับ โอเค ไม่รู้ว่าอันนี้จะแรงเท่ากับหน้าไม้หรือเปล่านะครับธนูตัวนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกไว้ด้านล่างด้วยละกันนะครับผม ถั่วป่ะน้อง คนนี้น่าจะตัวเดิมนะครับ ที่ชอบส่งถั่วขึ้นมา <laughs> ไอตัวทำมัมมี่ลอยขึ้นมาบนตึกนะครับ อันนี้ก็ต้อง ระวังนะครับ ตอนนี้มัมมี่มาตะกี้ผมเห็นว่าแวบ มันไปไหนของมันแล้ววะ กี้เห็นอยู่ โอ้โห มีการปาระเบิดน้ำแข็งคูณ damage ด้วยครับ เฮ้ย ถ้ามันคูณได้จริงนะผมว่ามันเกรียนนะ ถ้าได้มัมมี่แล้วแบบไอ้ระเบิดหาพวกนี้แม่งคูณ damage ได้นะครับ เอ้ย ผมยังไม่ทันได้ยิงเลย เดี๋ยวรอขึ้นมาใหม่ นะครับ โอเค ระวังครับ ตัวระเบิด โอเค ระเบิดลอยมาแล้ว ระเบิดเรียบร้อยแล้วด้วย โอ้โห แล้วคนด้านหลังนี่เขาก็แบบ เขาเป็นงานอยู่นะ เขาแบบว่าสังเกตข้างหลังนะครับ กัน เอ้ย มาแล้ว มาแล้ว ตายยัง ตายแล้วแหละ พลาดมาได้ไง มีคนส่งใช่ไหม มันมีคนส่งอยู่ด้านล่าง แล้วมัมมี่เป็นพันธมิตรด้วยนะ แบบว่าไม่ยอมตบนะครับ โอเค อยู่ขอบไม่ค่อยปลอดภัย เพราะว่าเดี๋ยวจะ โดนปาระเบิด แล้วเราก็ตกลงไป เอ้า ทำไมต่างคนต่างฆ่าตัวตายกัน ผมก็ไม่เข้าใจว่าฆ่าตัวตายกันทำไม อยากได้กล่องกระสุนครับ ถึงแม้ว่า เรียบร้อยครับ โดนแล้วครับ โดนถั่วครับ ไอสัตว์ทำบั๊กใหม่ โอเค น่าจะพร้อมใช้งานแล้วครับ โอ้โห แม่งก็ มา แม่งเป็นครับข้างบน งั้นผมก็ต้องหนีเลยครับ ตอนนี้คือมั่วแล้วครับ โอ้โห แล้ว ขึ้นบันไดได้อย่างแม่นยำครับผม มันเป็นไปได้ยังไง โอเค นี่ผมควรจะทำยังไง ในท่อมีปะวะ ในท่อไม่มีหรอก ยิงอะไรกัน เรียบร้อยครับ แตก เอาได้คิวเฉย นะครับ ต้องระวังครับ ตอนนี้คือไม่มีกล่องกระสุน เฮ้ยมันเต้นวะ เต้นอะไรวะ ขอยิงหน่อย เรียบร้อยครับ แตกไป เขาขึ้นมาแล้ว พี่บ่าว เรียบร้อยครับ แตกไปครับ ลองดูท่อดีกว่าเรามาเช็คท่อกัน ในท่อมีปะไม่มีโอเค ไม่มีกันแล้วไปผมย้ายจุด ระวังด้านข้างก็พอละ เดี๋ยวมันจะมีมัมมี่ลอยมาครับนี่ตัวส่งมัมมี่ครับ น่าจะตัวส่งแบบรอ standby นะครับใครที่แบบว่า อยู่บนตึกมึงเตรียมตัวตายประมาณนั้นนะครับเฮ้ยกล่องกระสุนขอโอ้โหไม่ทันแล้ววะ ไม่เป็นไรครับ มายิงครับ ขอแล้วกันนะเนี่ย อันนี้พี่ขอ โอเค เฮ้ยล่องหนมา ไปไหนละ ตะกี้มันมานี่ ได้ยินเสียงอยู่ แวบๆระวังแม่งบินมาก็พอแล้วมัมมี่อ่ะฟาโลไม่ใช่ฟาโลการเดียนมายังไม่มีรอยมานะ น่าจะไม่มีแล้วมั้ง ถ้าแผนที่ตัวนี้มันกดแล้วมันสามารถระบุตำแหน่งเพื่อนได้เนี่ย คือมันจะไม่มีปัญหาเลยนะครับผมจะกดดูตลอดว่า มันมีเพื่อนอยู่ฝั่งนู้นหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร หรือว่ามีปัญหาวะ นี่ไงมาแล้วปัญหาเรา โอเคครับ เราเจอตัวการแล้วครับ เดี๋ยวนะต้องระวังระวังมันพิเศษ ไม่รู้ว่ามันจะลอยมาตอนไหนนะครับ ดูทั้งหน้าทั้งหลังตอนนี้ ช่วยกันดู ให้เพื่อนมันดูไว้นะครับเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว โอ้โหมาจนได้ครับ ลงไป ลงไปแล้วแหละ ข้างหน้ามาปะวะ แม่งมีคนมาวะ เฮ้ยมาใครมาก็ไม่รู้มีแขกแวะมา โอ้โห นี่ต้องดูทั้งสองทางเลยเหรอ ไม่ไหวนะ มัมมี่มาปะวะ มันมาได้หลายฝั่งเลยนะครับ เขา standby จะขึ้นมาแตกไป อ่ะขึ้นมาอีกก็ยิงอีกครับสวยครับ ยิงไป ห้องมันไม่โนใช่ไหม เขาบอกว่าขอตึงๆก็โอเคจัดให้ตึงๆ ก็เฮียแล้วผมเล่นไม่ค่อยเป็น นี่คือแบบผมยิงมั่วเลยนะ อุ้ยรอดเฉยโอ้โหแม่งมัมมี่ อยู่ไหนก็ไม่รู้ มั่วหมดแล้วครับตอนนี้ โอ้ย โอเคแต่ก็ รอดมาได้ครับ อันนี้คือ ปักได้ยัง น่าจะได้แล้วแหละ เดี๋ยวรอเลยแล้วกันนะครับ รอมัมมี่มา ชิบหายแล้ว ทันปะ ข้างบนไม่รู้ว่ามีเปล่า ไม่มีนะโอเคชัวร์ ขึ้นมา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 มาได้มาได้มาได้ ตอนนี้คือโอ้โหมีทั้งตรงนู้นตรงนี้แล้วก็ตรงนู้นโอ้โห มันแบบมันหลายทางมากทุกคน โอ้เพื่อนเพื่อนหลัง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 ดูหลังก่อนโอ้ยโทษที มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว โอ้ยเยอะมาก ลำบากหน่อยเฮ้ย มาจากไหนอีกนี่ เอ้ยมากันเยอะจัง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ไปไหนละเอ้าไปไหนแล้ววะ ที่เห็นแบบเจอตัวแล้ว ไงมันยิงยากยิงเย็นจังวะ พอได้อยู่แหละ ยิงไป ไม่ตายเลยเหรอสักตัว สักตัว โอ้มาละมาเต็มเลย คือว่าถ้าอยู่ในท่อได้นะ ผมเข้าท่อก่อนทันปะ ขอแบบทันได้ไหม โอ้ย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 วันหนึ่งวันหนึ่งเยอะมาก มา รู้ว่าจะรอดเปล่า ขอรอดเถอะ ขอรอดเถอะโอเคแตกหนึ่งเฮ้ยมาเฉย โอ้โหมากันเยอะมากว่ะ อุ้ย ไม่รอดแน่เลยว่ะ ดูจาก สภาพแล้ว มันดักกูแน่ด้านหลัง เอาไงดีเอาด้านหน้าก่อนแล้วกันเอาด้านหน้าให้มันรอดก่อน อยู่ปะ อุ้ยโอ้โหไม่รอดไม่รอดบั๊กใหม่ครับ โอ้โหช็อกบอม ไอ้บนตึกนี่คือแบบเป็นศูนย์รวมระเบิดแฟลชรวมทุกอย่างทุกสรรพสิ่งครับคือคนขึ้นมาจะมองอะไรไม่เห็นแน่นอนนะครับ โอเคตอนนี้คือผมตาบอดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับโอเคก็ยังกลับมาได้ครับ นึกว่าบอดสนิทไปแล้วนะ <laughs> โอเคทีนี้เราก็ต้องแบบว่า ระวัง มัมมี่ทั้งหลายนะครับเพราะว่าอุ้ยมาแล้ว <laughs> เกือบตุย เราต้องระวังนะครับมัมมี่ลอยมาจากด้านหลังครับมันเป็นอะไรที่แบบว่า อันตรายนะครับ นี่กำลังจะมา นี่คนทำบั๊กครับ M2 ครับ อันแน่ไม่ทัน ได้เอามา เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย เขาพวกกันไว้เราต้องระวัง เราต้องระวังครับ ใครมันส่ง Discord มานักหนาเนี่ย ควรจะทำไงก่อน โอ้ย มัมมี่ไม่ขึ้นมาเลยมัมมี่จ้องจะมาแต่ด้านหลังอย่างเดียวครับตอนนี้เพราะฉะนั้นเราต้องยิงให้เขาไปไกลๆเรานะครับ อย่าให้เขามาได้ <laughs> แล้วเพื่อนเราก็แบบ ตั้งใจ ยิงอย่างเดียวเลยนะครับ มัมมี่มันกำลังจะขึ้นมา มันกำลังจะขึ้นมายิงมาเลยครับแตงหนึ่งครับ อุ้ยโอ้โหกระเด็นเด้งอย่างนี้เลยเหรอ เอ๊ะนึกว่าจะทำบั๊ก นี่เพื่อนเราแบบใส่ไม่ยั้งอะครับปืนบอมจีจีแล้วกันเฮ้ยโอ้โหตัวนี้อึดมาก อึดมากอึดมากครับอึดมาก <laughs> จะเอาอะไรไปไหวอะครับ หนีอย่างเดียวดิ งานนี้ต้องหนีครับ โอเคไม่ตามมานะ ถ้าไม่ตามมาผมก็ ลงท่อเลยแล้วกัน มา ผมว่าผมลงคนเดียวไงผมก็ไม่รอดหรอกครับ ผมตายแน่นอน แต่เล่นห้องนี้เหนื่อยมาก เหนื่อยกว่าคลิปที่แล้วนะครับ เพราะว่าคลิปที่แล้วมันไม่มีพวกตัวมัมมี่ลอยนะครับ อันนี้ค่อนข้างที่จะ เหนื่อยนิดนึง แต่ก็ไหวอยู่ เดี๋ยวรอมัมมี่มาเลยครับ มัมมี่มาก็ยิงอย่างเดียวอะ เหลืออีก4เหลือ5 5คน กับมัมมี่ โอ้โหโดนจนได้ครับ โดนอาเรียซังตบไปแล้วครับโอ้โห อาเรียซัง ตบผมจนได้ มาก็เหลือแค่ตรงสะพานแล้วแหละ อุ๊ย ตบ headshot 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 เลย โอ้โห ตบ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 อุ๊ยตบไม่โดน ตายเลย มา เดี๋ยวอันนี้ผมเล่นเป็น win สุดท้ายกันแล้วกันนะครับ โอเค สลับครับผม bug ติดแล้ว โอเค พร้อมลุย ยิงไปเลยครับ มีไหมตรงนี้ อัดเข้ามุมอย่างเดียวครับ แตก โอเค อันนี้พวกรอ standby นะครับ พวกรอ standby อย่างเดียวครับ <laughs> เราควรที่จะยังไงดี ถ้ามัมมี่มาเรายิงให้เขาตายไปเลยไหม จะได้แบบว่าช่วยเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะครับ โอเค อันนี้อะไรเนี่ยมัมมี่ โอเค ผมลงท่อแป๊บ เอ๊ะมีมัมมี่ไว้เฮ้ย อุ้ยดูดผมอีก โอ้ท่านมา ดูดผมอย่างนี้ผมเปลืองกระสุนมากนะเนี่ยรู้ไหมเนี่ย โอ้โห อะไรวะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวหากระสุนใหม่ โอเค เฮ้ย เดี๋ยว เสียวไส้ ลอยขึ้นไปแล้วครับ คนหนึ่งครับ โอ้โห มัมมี่เริ่มเยอะแล้วครับ ถอยก่อน ถอยก่อน เฮ้ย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  บนตึกมีมัมมี่เต้นอยู่ ยิงไปครับ เฮ้ย ใครก็ไม่รู้ ยิงแม่งเลยครับ เอาให้ตายอย่างเดียว แตก โอเค ถือว่าช่วยกัน ถือว่าเราช่วยกันนะ <laughs> ช่วยไม่ให้ตาย แน่แน่ทำอะไรกันนะ เอ๊ะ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 อะไร อะไร <laughs> ขอยิงนัดหนึ่งที่หัว เข้ามันปะวะ เหมือนจะไม่เข้าเลย จะไปไหนอีกล่ะ มันไม่มีคนแล้ว มันไม่มีคนให้ตบแล้วครับบนตึก เดินที่อื่น ลงล่างก่อน ปึ๊บ โอ้ยเหลือไม่กี่คน มันตามมาแน่ มันตามมาแน่ครับทุกคน เดี๋ยวผมขออยู่ที่เดิมแล้วกัน จะตามมาไหมอุ้ยเชียตกใจบิงซู ไม่ใช่บิงซูนี่มันถั่วจุกนี่หว่า กูอ่านยังไงเป็นบิงซูตั้งนาน มัมมี่มันมาแน่นอนครับ ไอตัวนี้คือแบบเลือดเยอะเนี่ย โดนตบไปไงก็ตบไม่เข้า ยิงอย่างเดียวครับ ใครมาก็ยิงลูกเดียว ลูกเดียวเลยครับ ยิงอย่างเดียวครับ คนเขาเลือดเยอะ ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วก็ยิงต่อครับมาเพื่อนเราถือว่าเป็นแท้งครับ ถือว่าเป็น แท้งชั้นดีเลย ยิงไปเลยครับ แล้วก็ยิงซ้ำไปครับเอาให้ตายหาตายโหงกันไป โหแล้วมันต้องบั๊กใหม่อ่ะ มันต้องบั๊กใหม่เวลาแบบโดนดูดอย่างเงี้ย <laughs> จริงๆ ผมหาจังหวะก่อน แป๊บนึงนะผมขอหาจังหวะแป๊บนึง มาได้แล้วมั้ง ทันปะ ต้องทันเนี่ย ขอทันๆหน่อยแล้วกัน ไปยิงไหมครับขอรอดขอรอดได้ไหม เฮ้ย reload แล้วก็ยิงใหม่โอเคเฮ้ยโอ้โหรอดครับผมโอเค จบคลิปเป็นทางการ